หลบสปอยวันนี้นะครับกับ Emilia Pérez ถึงแม้จะเข้าชิง สิบสาม ออสการ์แต่ดราม่าเพียบ
Take it easy, baby. You had and lay that thing on me. I better come on, come on, come on.
Emilia Pérez เป็นผลงานภาพยนตร์ภาษาสเปนของผู้กำกับชาวฝรั่งเศสอย่าง Jacques Audiard ตัวหนังเล่าถึงหัวหน้าแก๊งค้ายาในเม็กซิโกที่ได้ว่าจ้างริต้าทนายสาวที่ไม่เคยได้รับการยอมรับให้ช่วยจัดฉากการตายของเขาเพื่อที่จะได้มีชีวิตใหม่ในแบบที่เป็นตัวเองอย่างแท้จริงอย่างที่ทราบกันว่าเรื่องนี้ได้สองออสการ์จากการเข้าชิงทั้งหมด สิบสาม รางวัลนับเป็นภาพยนตร์ที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษที่ได้เข้าชิงมากที่สุดซึ่งก่อนหน้านี้มีโรม่ากับ Crouching Tiger Hidden Dragon ที่เข้าชิง สิบ รางวัลโดยที่ สิบสาม รางวัลของ Emilia Pérez เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับถ้าเห็นภาพคือเยอะกว่าหนังคลาสสิกคลาสสิกอย่าง The Godfather ภาค สอง Schindler's List หรือแม้กระทั่ง Lord of the Rings ภาค สาม อีกด้วย ซึ่งด้วยคอนเซปต์เรื่องที่ผสมผสานระหว่างเรื่องราวของสาวประเภท สอง กับแก๊งค้ายาของเม็กซิโกถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่แต่ในขณะเดียวกันก็นำมาซึ่งดราม่าไม่ใช่น้อยเลยโดยเฉพาะในต่างประเทศจริงๆ Emilia Pérez อาจจะได้รางวัลเยอะกว่านี้นะครับถ้าไม่โดนกระแสดราม่าจากหลายๆส่วนรวมถึงนักแสดงหลักของเราที่เป็นสาวประเภทสองชาวสเปนอย่างคาร่าโซเฟียกัสคอนที่ผมมองว่าแสดงดีมากๆเสียดายที่ไปโดนขุดทวีตเก่าๆเกี่ยวกับประเด็นการเหยียดเชื้อชาติรวมถึงเรื่องศาสนาด้วยทำให้เธอถูก Netflix ถอดออกจากแคมเปญโปรโมทหนังในช่วงต้นปีรวมถึงหลายๆคนก็เชื่อกันว่าการที่เธอพลาดรางวัลนักแสดงนำหญิงในเวทีใหญ่ๆก็มีผลมาจากเรื่องนี้เหมือนกันในขณะที่อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่อง Mexican Culture ที่ถูกมองว่าตีความออกมาได้ตื้นเขินมีความ stereotype แถมผู้กำกับยังเป็นชาวฝรั่งเศสอีกต่างหากแล้วนักแสดงหลายๆคนที่ไม่ได้เป็นคนท้องถิ่นเนี่ยก็เป็นประเด็นนะครับโดยเฉพาะเซลีนาโกเมสที่โดนโจมตีเรื่องสำเนียงอย่างหนักส่วนตัวผมอาจจะไม่สามารถตัดสินสำเนียงเธอได้เนาะตอนดูเลยไม่ได้ติดอะไรส่วนใครที่เก่งภาษาสเปนในฝั่งเม็กซิกันเนี่ยอันนี้ลองคอมเมนต์ดูหน่อยว่าดูแล้วรู้สึกยังไงทีนี้โดยรวมของหนังเนี่ยผมชอบนะผมว่าพล็อตมันปั่นดีแล้วก็นักแสดงส่วนใหญ่ผมมองว่าแสดงดีมากๆโดยเฉพาะคาร่ากับโซอีซอดันยาแล้วก็ part musical บางอันผมว่าดีโดยเฉพาะอันที่เป็นซีนอารมณ์มันมีความ musical แบบเนียนๆเข้ามาไม่ได้ต้องเต้นอะไรแบบเวอร์กลับกันไอฉาก musical ที่จัดเต็มเนี่ยผมกลับไม่ชอบเลยโดยเฉพาะเพลงในช่วงท้ายที่ได้รางวัลออสการ์หรือว่าตัวเพลงตอนที่ตัวเอกมากรุงเทพผมว่ามันแปลกจะบอกว่ายังไงดีคือมันดูแล้วแบบเอิ่มๆอะซึ่งจากจุดนี้ก็อาจจะทำให้เข้าใจประเด็นดราม่าของฝั่งเม็กซิโกเหมือนกันนะเพราะว่าฉากที่ไทยเนี่ยมันมีไม่กี่นาทีแต่ผมเองยังรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ไทยอะทั้งสำเนียงหรือหน้าตานักแสดงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างสนุกแล้วก็น่าติดตามนะครับถ้าตัด part musical แปลกๆเนี่ยผมว่าดีเลยสำหรับ Emilia Pérez ผมให้เจ็ดเต็มสิบส่วนตัวการันตีว่ามันไม่ได้แย่เหมือนกระแสที่ต่างชาติเขาว่ากันแน่ๆนะแต่คู่ควรกับการเข้าชิง สิบสาม ออสการ์ไหมเนี่ยอันนี้ผมว่าก็พูดยากแล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับใครไปดูมาแล้วก็แชร์ความคิดเห็นกันหน่อยส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับเช่นเคยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับหลบสปอ ย
Come on, sexy mama, you're just the way I want you to be.